สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนอ้นก็สิมาทอดจิหล่อพี่น้อง ขั่วจิหล่อกินไปขุดทั้งตอนเช้าทั้งตอนแลงเลย ตอนแลงก็ได้ สามสิบโตพี่น้องตอนแลง ตอนเช้าก็ได้สี่สิบห้าโต ยังบ่ทันได้หมดเด้อพี่น้องยังเฮา จ่งไว้กินนี่พี่น้องเฮาไปหาเฮาก็ได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ไข่ดาวอ้นคิดอยากพี่น้องไข่ดาวตำหมักถั่วเนาะทอดจิหล่อพี่น้อง แล้วแล้วไข่ดาวกัน มีขั่วจิหล่อ เลยพี่น้องยังอยู่ จ่งไว้ป่นได้แจ่วอยู่นี่เลย อ้นก็สิมาตำ ตำหมักถั่วพี่น้อง
โอ้แล้วเอาเงินไปเอาเลย
ขั่วจิหล่อเฮาเฮาสิทอดกรอบๆ
มีแป้งนี่นะแม่เนาะ มีแป้งนี่เนาะใช่ มีแป้งเลย มีแป้งใส่แป้งแล้วมีอะไรเอาเกลือออก
เอาแนวส่วนมาส่วนไว้ลูก มาพี่น้องแล้วแล้วไข่ดาวเฮา ขั่วจิหล่อก็แล้วเรียบร้อย ตำหมักถั่วก็แล้วแล้วพี่น้องมามา กินแซ่บๆนำกัน
แม่ ไปเรียกก่อนจะแม่ สบายดีป้าดู
สบายดีพี่น้องสบายดีมากินข้าวนำกันพี่น้อง
แบบนี้มีลักกี้
กินทั้งนมกินทั้งอันนะมันบ่ไหวแล้วก็เปียกอีก
ป้อนไข่มันก็ได้เพราะ
กินแล้วลูกเจ้า
กินโลดกินโลด
สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคน
โลดเลย
มากินข้าวพี่น้อง รับมาลูกเจ้าก็ได้
เออ
กินกินข้าวข้าวกินขนม ทอดไข่โทรให้ไอ้หน้ามากินน้ำพี่น้องเพิ่น เออมากินข้าวน้ำเพิ่นก็ว่าเอาเลยเอาเลยเส้นแซ่บเพิ่นว่า
อืม คนบางคนทั้งข้าวทั้ง ทั้งนมทั้งข้าว เบิ่งเลยเด้ออันนั้นเด้อเพิ่มมันนะ เพิ่มสักยา อืมเออ เดี๋ยวมันซักแล้ว
อืม
มันซักมาแล้วเลย สว่างแล้ว
อืม แบบที่สอง
อืม นมก็กิน อืม
จับน้ำไปทางกลางน้ำไปอยู่
แม่บอกป้อนนะลูกเราทั้งกระเปียกเสร็จกระเปียกนมเมื่อเตาหนึ่งออกมาเมื่อกี้นี้
อืม
คนจะเอาโต๊ะนี่ เนาะ ว่าบ่ป้อนลูกบ่ได้มันพี่น้อง
เด็กก็ต้องกินนม
ป้อนก้อนหมูพี่น้อง ลูก อืม แบบว่าสอง
ก็รอพุทธเราหลังบ้านเนาะ
อืม
เมียหาเจ้ากับเพิ่มไทย เมียโทรศัพท์ให้
เอาจะไปใส่ รถงานไปเงินน้ำ
มื่ออื่นมันจะไปอีก วันจินก็เลยหยุดซะก่อนพักผ่อน
ก่อนครับ
วันจินไม่ได้ไป น้องบอลกับผักโรงเรียนมื้ออื่น
น้องผัก
มือเพื่อนละ
อ๋ออะไรวะ
ผู้ว่าได้
กูว่าว่าว่าเออ
มื้ออื่นเลยวะ ฮะ หืม
อืม อืมบ่ไป
มันไปกับลูก
กูว่าบ่พักมือ อื่นหรอก เขามาคือ
ใส่ผัก อืม
แซ่บได้ใบมะกรูดนะ
อืม
อืม
อืม ผมป้อนแล้ว
ข้าวเปียกกินจนหมดถ้วยหนึ่ง
ที่ลึกจริงว่ะ มันให้หิวไปลองเลยป้อนเพิ่นก่อนดังไพ่แล้วกัน
ลูกกินก่อน อันนี้ก็ ปิ้งตับเมื่อบอยปิ้ง
อีกตับอันโตเรือมาโรงเรียนแหละ
ปิ้งหมูตัวยังไม่นั่น
ยังอยู่ เมื่อกี้มือ คุณของเขา ผมไปเรียกคนมือ ข่าวร้าน ฝนตก เกี่ยวกูกวดไปให้เราเลย เอาไปอยู่บนเขาแล้วมือ เป็นยังลูก
ต้ม
อืม ท้องเราเลย เหมือน
ทั้งข้าวเปียกทั้งนมอย่าป้อนมันพอแล้ว
อืมพอแล้ว อย่างนี้อ่ะ แต่ที่แบบกูทีมยังแบบว่า คือบอกป้อนลูกให้ลูกกินลูกหิว
กินแล้ว
แล้วก็อธิบายเป็นฟังแล้วว่า ก็ ซื้อกับเปียกมาเพิ่นนี่ไปลองสิบพัน พูดกินสองสามเถื่อมาแล้ว ผักตุ้มน้อยเฮ้ยยักษ์ มันจะอิ่มเหรอ เอ้าเอ้าเอ้า อืมเดี๋ยวเผา ในก็บอกเลย มันคิดใน คนแซ่บแซ่บ อืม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  มันอยู่กับแม่เพิ่นได้ไปหากินนะเก็บเนี่ยพี่น้องเจอกันเฮา เงินภาคเปียก นี่ว่าลมกับเพิ่นสบายเนี่ย เราเสียดายเขาเฮ็ดเวียกกับ YouTube พี่น้อง ทำบ่เฮ็ดก็บ่ได้ น้องพ่อนแบบไปโรงเรียน อันอยู่ใครแน่เพิ่นอยู่ น้องอันนั้นอยู่ รอน้อง
จ้ะ
เอาเขาเลย มันบอก เอาเลยเขา
ยัง ใบมะกรูดมันจะออกมันๆพี่น้องอะ ขมอยู่มันจะมันเนาะ
มันหอม พอเตรียมพอเตรียมแม่เจ้าเด้อ เอานะ จะเล็บนะ จัดการได้หนาข้อมูลหมดเลย แขวแขวแน่เลย
เจ้าหน้าเจ้าหน้าข่อยแล้ว
โอ้ เล่นใจ
น้องบ้านจะมักกินแบบนี้พี่น้องหลายกว่าป่น
อืม อืม
มันป่นหรือบ่มักปานใดบ่ลูก น้ำอาบแล้วเรียบร้อย ข้าวล้างมือแล้วก็นอน เราบางสูตรเอาบ่อยากนอนก็เด้อ อยากนอนแล้วก็เช้า นอนตั้งใจเรียนลูกเด้อ
เปิดห้อง
โอเคพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง ลูก
<laughs>